ใหม่เปิดสาขาใหม่เครื่องสำอางโพล,ลาเปิดสาขาใหม่ที่ห้างทาวสแควร์ชั้นสอง โพลาเครื่องสาอางที่ช่วยดูแลเรื่องผิวพรรณปรับสภาพผิวให้เรียบเนียนดูมีชีวิตชีวาโพลาบริษัทเครื่องสําอางระดับพรีเมียมจากประเทศญี่ปุ่นยังเปิดโอกาสให้ทุกท่านมาร่วมเป็นหนึ่งในธุรกิจของเราร่วมเป็นส่วนหนึ่งในธุรกิจโพลาคุณจะมีโอกาสเป็นมืออาชีพทางด้านความงามบริษัทจะส่งเสริมทักษะด้านงานขายให้คุณฟรีโดยไม่มีข้อผูกมัดและไม่เสียค่าใช้ใจ่ายใดๆทั้งสิ้นฉลองเปิดตัวสาขาจัดตุจักมอบส่วนลดพิเศษมากมาย ณโพลาช็อปห้างทาวสแควร์ชั้น2ตลาดนัดจตุจักรเร็วๆนี้เครื่องสำอางโพลาจะดจำหน่ายโดยคุณจ๋าโพลาโทร081 343 5 7ห2หรือดูรายละเอียดได้ที่ w w w p o l l r c o t h